เก็บมาลูกเก็บมา
มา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  อย่าโยนมา
โอ้
เอามาพี่ เอออย่าโยนมา
เออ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 
เอามา
หับเด้อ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 
อย่ามา อย่าโยนอย่าโยน มาลูกมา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  เอามาพี่มามามา มา มา
มาลูกเอามา
เอ อช้างน้อยหำยาวโอ้ไม่ใช่ ขออภัยครับผมที่พูดคำหยาบความจริงพ่อว่าไปเลย นี่ความจริงความจริงนี่
พอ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 ไม่ขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องพายมิ่งมงคลด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายมิ่งมงคล Channel ป๊าดเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ลูกชายแม่แม่ป๊าดตัวดำปุ๊บ หมูเสียงอีหยัง
เสียงเขาถู
ตีว่าเป็นเสียงผายลม เป็นไปได้จังไดนี่ตัวดำปื้อๆอยู่นี่
เป็นไม่ได้หรอก
ใช่มิ่งหรือเปล่า ใช่มิ่งไหมเนี่ย มิ่งครับมิ่งครับผมมิ่งมงคลครับผม เออดู อืด อืด เพื่อน ถู ถู ขาถูขาถู นานเจ้าว่าเจ้าสิได้ดีอยู่เตียวเจ้าสิหามให้เพิ่นเล่นดินน่ะ ได้อยู่บ่ นั่น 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 อืมเนี่ย
เก็บมาลูกมาเก็บมาเร็ว เก็บมาเร็วเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนเก็บมา
เก็บมาลูกเก็บมา
มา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  อย่าโยนมา
โอ้
เอามาพี่ เอออย่าโยนมา
เออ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 
เอามา
หับเด้อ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 
อย่ามา อย่าโยนอย่าโยน มาลูกมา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  เอามาพี่มามามา มา มา
มาลูกเอามา
เอ อโยนยังไงเนาะ ปักหัวพี่อีไหน
โอ้โหมันไก่แห้ง
ไอ้
คือห่วงเล่นนะเด็กเนาะ ห่วงเล่นเออ
เอาโลดตาสบาย
นั่น
ดินทรายเขาว่ามัน มันดีด้วยเวลามันขัดขัดน้ำมันขัดตัวเออ
แม่นบ่ล่ะ
อันนี้พอเสือบอกพอเสือบอกมา
แล้วแล้ว แล้ว แล้วแล้วขัดมาเพื่อ
เพื่อให้นอนที่ดินทรายนี่แหละ
โอเค เอามาเบิ่งอึงเด้อค่ะคุณแม่บัดนี้ฝนบ่ตกก็มีอึง
อึ้งลืง อะไรนะ
อึง
อึ้งลืง
อึงเผาอึงเผา
มันเป็นในอึ่งเผามันอยู่ในดินทรายบ่
อือ นั่นโอ้โอ้แมนแมน นี่ล่ะเป็นคือจังสี่ล่ะนี่ นี่ล่ะนี่คือจังสี่เลยอึบ ฮึบ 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 โอ้โห อ่ะอีกครั้งนึงบัดนี้ อีกครั้งนึงอีกครั้งนึง โอ้โห สุดยอดเลยดินทราย อือหือ นี่ นี่ จ้า เดี๋ยวถักถอยสิไปถ่ายคลิปส่งให้เพิ่นแหม
โอ้ขนาดเพิ่นเอ้ยความชุกของผมล่ะครับนี่ไอ้เพิ่นน่ะเพิ่นเอ้ย ไงง่องเลยว่าซาน คลิปนี้อยู่ตรงนี้นะครับผมนะฮะนี่คือ อ่าพฤติกรรมของช้างทุกๆเชือกนะครับผมว่าช้างน้อยช้างเล็กช้างโตช้างใหญ่ ช้างเล็กๆลูกซอกลูกสร้างพ่อสร้างแม่สร้างพ่อใหญ่สร้าง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พี่บัวก็จะตัวดำๆหน่อยเพราะว่าก็ให้เล่นขี้ดินขี้โคลนเหมือนกันนะครับส่วนมาก พี่บัวก็จะอยู่ในพื้นที่ซีเมนต์นะครับผมนะฮะส่วนใหญ่ พี่ดาวตัวดำเมื่อมเลยพี่อุ้มบุญนี้นะฮะ มิ่งก็ นี่แหละครับคุณแม่ประมาณนี้แหละครับผม ความเชื่อของลานะ ลาเฉลี่ยยังไงต้องมาลาไหม เพิ่นว่า มาลานะครับผมเพิ่นนะเพิ่นเบิ่ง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  ไงง่องเลยเอาตาบนเลยนะเฮ้ยเฮ้ย ลองนะเฮ้ยดูดูดูนั่นดูตาก่อนเออ นั่น นั่นนั่นเฮ็ดใส่ผู้ใดนี่เฮ็ดใส่คนทานี่ล่ะมันเฮ้ยไงง่องอยู่ ชามมานกกินใกล้ๆวะ นั่นนั่นโดนพ่อนั่นเฮ้ยชามนั่นนะ พ่อไม่ลุกหนีที่อื่นนะที่ผมเล่นนี่เนี่ย เอ้ยนะดูนะดูโอ้โหช้างน้อย ช้างน้อยหำยาวโอ้ไม่ใช่ <laughs> ขออภัยครับผมที่พูดคำหยาบความจริงพ่อว่าไปเลย นี่ความจริงความจริงนี่นี่นี่ ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้อาชบ้านี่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  นี่ ดูนะดูดูดู เออเออ เอออย่างไรความชึกของลาครับ ครับอนาคตอนาคต พี่ดัมโบ้นะอนาคตนะฮะดัมโบ้นะพี่ดัมโบ้บ่อ้วนนะ พี่ดัมโบ้หุ่นดีดี เบิ่งเพิ่นหนูอนาคตเพิ่นจะเป็นจังซั่นล่ะแม่นบ่พ่อ ลาก็จะอ้วนกว่านั้นอยู่ดอกครับผม นั่นน่ะเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย อุ้ยหน้าเมาไว้เลยว่ะเห็นแต่ลูกตาครับผม ไอ้มีความสุขไอ้ ไอ้นี่แหละความสุขของลาเอ้ย เอ้ยพ่อกับลูกมาคืนครับพ่อ พ่อลูกมาคืนพ่อพ่อโอ้ โหมูลอกโลก อะไรคืออกโลกพ่อบ่ฮู้จักหลักเข้ามาอกโลก เดี๋ยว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 
และแล้วบ้านเราก็มีช้างเผือก
ไม่เอาถอยไปโอ้ยถืออะไรมาทำไมจะเป็นชี้ให้ลานะ
เอานั่งลงนั่งลง
นั่งลงไอ้ดิ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่งลง
นั่งลงไปดีก่อน
เผือกปุ๊บครับปุ๊บยังแม่ ปุ๊บยังแม่ได้กินปุ๊บอ่ะนั่งลงนั่งลง
อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลง
เอ้ยนั่งลงกันนั่งลงครับน่ะเปิ้นอ่อนกินแล้ว
เดี๋ยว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 
วิตามินชีป่ะ อย่าลืมเด้อไอ้อันนั้นเย็น
เดี๋ยว
อันนั้นเด้อ
วัยรุ่นวัยรุ่น
เซราคาเจลนะอย่าลืมนะ
ไว้แน่แม่ไว้แน่
เอ
ไว้กว่านี้ไว้กว่านี้
อ เฮ้ยแท้ใช้ปากให้ลารอด นี่มิแท้ใช้ปากให้ลารอดครับพุ่นน่ะเปิ้น
ขนมระหว่างวันนะคะ
พุ่นน่ะ อะไรเหลือขนมระหว่างวัน
แต่นี่ดิวิตามินซีนี่ดิของขนมเด็กหน่อยเนาะ
เอ อเบิ่งเพิ่นเมาอูกลูกอยู่เนาะโอ้แช
ช้างเผือกนะช้างเผือก
บ
ช้างเผือกกินวิตามินซีครับผม โอ้โหเสียงถูกไหม
โอ้ยเสียบแค่นอเพิ่นว่า เสียบแค่นอ
สุดยอด เฮ้ย เอ้ยแช่หมดป๋องไปครับ เอามาให้ลาหมดป๋องเลย
พ่อละวะ แม่แตนบอกว่ากินไอ้พันมิลลิกรัมไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกอันนี้มันนิดเดียวเองกินไปเลย
อันนี้เราเป็น
เออ
ขนมขบเคี้ยว
เอาไปเลยเอาหมดชิ้นเอาหมดชิ้นหมดป๋องนั่นแหละนี่
ระหว่างวันนะคะระหว่างมื้อ
เช้าเช้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่เขาต้องได้กินก็คือวิตามินซี
ระหว่าง
เพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่น
สี่พันมิลลิกรัมทุกวัน
เออเฮ้ยหน้าขาอกลองอยู่
อันนี้วิตามินซีคือกันวิตามินซีขนมครับ
อุ้ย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 ้อุ้ย
โอ ยนั่ง
อุ้
โอ้บัดนี้เอาจักรยานคือกันเด้อกับสิมาลูกจ่อลูก
ลงสิ มวย
ยอีไม่ต้องญาติผมครับผมตัวน้อยนึง
ไก่กันปันนี่ เอาขอบคุณครับก่อนวิตามินซีกับเดี๋ยวนี่
อ่ะขอข้าวแล้วครับกัน ครับน้อง
ครับ
เออ
เอ๊ะ
โอ้ยเสียงไหม
ขอเสียงหน่อยจ้าขอเสียงหน่อยจ้า
โอ้ยค่าคอ
ราคา
โอ้
ลากินอยู่หน้าไทยเฉียงเฉียงอย่าง
ย
มีนี่
เสียงไปใส่เสียง
ปา ดบ้านเฮา
อ่ะจุบก่อนจุบมีสิ อ่ะจุบก่อนจุบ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  จุบเร็ว จุบไปเร็วไปจุบไป ซิลิกาเจียวมันเฮ้ยออกไป
บ้านเฮากับมีวาสนาตัวนี้มีช้างเผือก
เออ
พบช้างเผือกหนึ่งเชือกนะคะนี่
อ่ะจุบก่อนจุบก่อนอย่าให้เพิ่งเพิ่งจุบก่อนจุบจุบ จุบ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 เออจุบดักไม่ได้อาบน้ำมันจุบดัก
โอ้ แบบแบบแบบไม่เต็มใจเท่าไหร่นะคะนี่
เอ้ยคักขนาดเลยเพื่อน
ของจอด
หมดแล้ว
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับหนึ่ง subscribe ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม